มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแต่
แล้วก็ใครคุณแม่ประเวศที่สวนมาเข้ามาได้เลยลูกหลานของลูกหลานของคุณแม่ประเวศนะโยมนะ เอาของคุณแม่ประเวศ
เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 26 ตุลาคม ที่ศาลาการเปรียญวัดธรรมสามัคคี ได้มีการจัดงานทอดกฐินประจำปี 2567 โดยมีนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา พร้อมสมาชิกสภาเมืองพัทยา นายยอดชาย พึ่งพร สส.เขต 9 รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ ร่วมงานบุญในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก โดยพิธีได้เริ่มจากการแห่ขบวนองค์กฐินรอบพระอุโบสถ 3 รอบ หลังจากนั้นขบวนได้เข้ามาทำพิธีถวายกฐินและผ้ากฐินแด่พระสงฆ์ในศาลาการเปรียญ จากนั้นประธานกฐินเข้าประเคนถวายผ้าไตรจีวรและต้นผ้าป่า ตลอดจนสิ่งของอันเป็นบริวารขององค์กฐินตามลำดับ หลังจากนั้นพระสงฆ์ได้สวดมนต์นำด้วยคาถาอนุโมทนา กรวดน้ำ และรับพรเป็นอันเสร็จพิธี นอกจากนี้ภายในงานยังได้มีการออกร้านจากกลุ่มจิตอาสาทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ได้มาร่วมกันออกโรงทานให้บริการอาหารและเครื่องดื่มฟรีกับผู้ร่วมงาน ซึ่งยอดกฐินที่ผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญกันในครั้งนี้ ทางวัดก็จะนำไปทำนุบำรุงบูรณะซ่อมแซมถาวรวัตถุภายในวัด ให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันต่อไป
ถวายกฐินนะฮะ จะคือ เทวะ
สัพเพ กาเม จะ รูเป จะ หิริสิขะระตะเฏ
มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ
แล้วก็ใครคุณแม่ประเวศที่สวนมาเข้ามาได้เลย ลูกหลานของลูกหลานของคุณแม่ประเวศนะโยมนะ เอาของคุณแม่ประเวศก่อนนะโยม โยมอยากรู้พอดี
ถวายกฐินนะฮะ จะคือ เทวะ
สัพเพ กาเม จะ รูเป จะ หิริสิขะระตะเฏ
มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ
แล้วก็ไปแม่ประเวศที่สวนมาเข้ามาได้เลยลูกใจของลูกหลานของคุณแม่ประเวศนะโยมนะ เอาของคุณแม่ประเวศก่อนนะโยมโยมพอดี
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.